เจริญพรเด้อญาติโยมนะคนทุกท่าน ได้เสาร์วันที่19กันยายน2566มีสติเบิ่งธรรมชาติเข้าไปศึกษาธรรมะ มีเกิดมีดับ มีอย่างดอกธรรมะก็ได้ ต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจ มีหยังบังคับใด มันใจมัน ขึ้นมาเองทั้งหมดนะปรุงขึ้นมาเอง แม้แต่ความคิดปรุงขึ้นมามันก็ยังดับ นะ คิดหยังก็ดับไปเห็นบ่ คิดว่ามีสุขก็ยังดับ มันหลงในความคิด ที่เราคิดไปว่าอันนั้นมันสุขๆนะมันหลงความคิดได้มันไปหลงว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ มันไม่ได้มาเห็นความคิดเจ้าของนะ บ่เห็นต้นตอ ความเห็นตรงนี้มันเป็นความเห็นผิด ก็เลยเฮ็ดให้ หลงคิด เนี่ยหลงคิดว่าเป็นนั่นล่ะหลงคิดว่าอันนั้นเฮ็ดให้เฮาสุขอันนี้เฮ็ดให้เฮาทุกข์นั่นล่ะ นี่นะบอกความเห็น ความโง่ ความบ่เข้าใจนะ ความเป็นจริงเนี่ย นี่เขาก็หลงมาในนี้ เนี่ยความเห็นความคิดคิดเอาปะกะเว้าเอา ตามภาษาสมมติสื่อสารกัน ก็เสือในภาษา เสือว่ามันมีมันเป็นอีหลี เนี่ย มาพิจารณาเบิ่งอีหลีแล้วโอ้มันบ่แม่น มันเป็นของเขาทุกอย่างมันบ่แม่นตัวแม่นตนเฮา นั่นแหละธรรมชาติมันเห็นกำหนดรู้ได้อยู่ เพราะต้องอาศัยสื่อให้มาพิจารณา อยู่ซื่อๆเบิ่ง การปฏิบัติไม่เหมือนบังคับ นะเป็นการ เรียนรู้ความเข้าใจนะครับ เบิ่งมันไปแบบสบายๆเบิ่งมันซื่อๆอยู่ มันทำงานของเขาความคิดกัน เนี่ยเขาก็จะไปเสือมันแหละมันมีเหมือนเฮา นี่มันคิดอย่างก็ไปเสือมันหมดเสือว่ามีเฮาอีหลีเนี่ยนี่ตัวนี้แหละตัวโง่แห้ง <laughs> ตัวโง่แห้งมีกูอีหลี มีกูขึ้นมาเป็นเด็กน้อยกูใหญ่ขึ้นมากูได้แต่งงานวะ กูเป็นผู้สาวผู้สาวเขาก็ส้มว่ากูงาม เนี่ยกูก็หลงว่ากูงามเอ๊ะ ความปรุงแต่งไปมันส่วนกันให้ยึด เห็นบ่สื่อโลกสื่อ ต่างๆมันมีแต่ กระตุ้นให้ยึดมั่นถือมั่นกัน เชื้อของกิเลสตัณหามันมีอยู่แล้วมันก็มายึดต่อไปเรื่อยๆเห็นบ่อุปทานขันธ์มันมีอยู่แล้ว มันก็ยึดไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆบ่มีทางพ้นทุกข์ได้บ่มาหูคำสอนพระพุทธเจ้านะ หลงกันอยู่ในนี้แหละ มาบ่แล้วก็ยังมีมาฟังมีทำความเข้าใจ บ่ได้แม่นว่ามา ว่างทุกข์มาเอาสุข เนี่ยบ่ได้แม่นคำบ่ได้แม่นเนี่ย มันก็แค่ว่าเป็น คำเว้าที่ เนี่ยกระตุ้นเนื้อเฮาอย่ามาเฮ็ดเพื่อว่าเฮาหาความสุขนั่นล่ะบัดนี้เฮาเข้ามาฟังธรรมเฮามาเรียนรู้เฮาโอ้มันเข้าใจธรรมะอีหลีมัน โอ้แสวงหาความสุขมันก็ยังมีตัวตนยังมีอุปทานขันธ์ โอ้มันยังเป็นกิเลสอยู่ มันนำพาไปสู่ความทุกข์อยู่นี่เฮาก็หยุดแล้วบัดนี้เข้าใจแล้วก็ได้ นะ ดังนั้นผู้ที่ยังบ่เข้าใจเพิ่นก็เลยเอาตัวล้อเอาเหยื่อมาล้อมาเฮ็ดบุญสิมีความสุข ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เอได้มาปฏิบัติธรรมเอ เป็นเทวดา เนี่ยบัดนี้มันมาติดเนี่ยมาติดเหยื่อในความสุขนั่นแหละติดเหยื่อในความดีติดเหยื่อคือบุญ มาเมาบุญเมาสุขเมากามเห็นบ่คน อย่าได้เสพกาม เป็นเทวดาก็ไปเสพกามนั่นล่ะไปหลงในรูปเสียงกลิ่นรสนั่นล่ะ มันพ้นทุกข์ได้บ่มันคลองอยู่ในกาม นี่แต่ผมก็ยังมาคลองอยู่ในความ สงบ นี่มีตัวตนอยู่ในอาการที่ว่าสงบว่างอะเดี๋ยวเห็นบ่ ไม่ มันธรรมดาได้กิเลสมันละเอียดได้ มันว่าคนปฏิบัติได้อันนั้นล่ะตัวนั้นล่ะตัวโง่แห้งตัวกูหั่นน่ะ <laughs> กูสงบกูดีกูเด่นกู ยังมีกูขึ้นมามันก็ยังมีกิเลส เนี่ย ครูบาอาจารย์มาชำระกิเลสให้เห็นอยู่แยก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  กิเลสมันหลอกให้มาเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดแนวนี้เด้อ นะ แล้วก็เฮาก็เสือมันนี้ได้กิเลสแม่นบ่เฮาก็มาเฮ็ดอีหลีเฮาก็มานั่งสมาธิอีหลีโอ้ยเฮาก็สงบยิ้ม <laughs> มีกูเฮ็ดอีหลีอันนั้นแล้วกิเลสนั่น เบิ่งมันจับเจือเบิ่งมันคักๆหมด ครูบาอาจารย์อย่างว่ายังมีเฮาเฮ็ดนั่นแหละ นี่มันมีเข้าใจได้บ่ว่ายังมีเฮาเฮ็ดเป็นว่ามีให้เฮ็ดหยังบ่ เนี่ยมันต้องอาศัยอุบายต่างๆ คนโง่ก็เลยต้องอาศัยอุบายหลายๆ ตัวซวยหลาย เฮ็ดแนวนั้นก็มีเข้าใจ เฮ็ดแนวนี้ก็มีเข้าใจ นะ ให้มาบวชก็ ยังมีหูจักว่าบวชเพื่อหยังอยู่ ให้มานั่งสมาธิก็ เฮ็ดหยังคิดไปเฮ็ดหยัง โอ้ เอาสมาธิบ่ เฮ็ดว่าได้บุญหลายบ่นะ มันก็เลยเอาคำเว้ามาล้อกันซะก่อน ไม่เฮ็ดไปเฮ็ดมา ฟังธรรมไป มันพิจารณาไปว่า โอ้ ไม่ได้เฮ็ดเพื่อได้หยัง ไม่ได้เอาความสุข ไม่ได้เอาสมาธิ บ่ว่า ไปนิพพาน แต่มีไปนิพพานก็บ่มีเพื่อไป มันเข้าใจอีหลีวะ นั่นน่ะมันก็เลยมีขั้นตอนการ ปฏิบัติ เพื่อความเข้าใจถึงที่สุด คือบ่มีเพื่อปฏิบัติหยังเลย เข้าใจปัญญามันเกิดแล้วนะ เฮาก็เฮ็ดบริบทสังคมไปแล้วบัดนี้ อยู่ในสังคมแบบนี้แล้วก็มีส่วนเฮ็ดให้คนเกิดบุญหนึ่ง เกิดการเย็บมาภาวนาหนึ่ง เห็นบ่ มันก็เฮาก็เบิ่ง เฮาก็มันสิเข้าใจไปเลยว่า เฮาเขาอยู่ในระดับที่อยู่ในยังมีเข้าใจ เห็นบ่ ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าแล้วสัมมาทิฏฐิยังมีได้นี่ ยังมีตัวกูเฮ็ดอยู่นี่ กูนั่งสมาธิ กูสวดมนต์ กูจะเฮ็ดในนั้น บ่พากูเฮ็ด มันมีแม้นการปฏิบัติธรรมในนี้ เพิ่นว่า เนี่ย ยังมีเข้าใจ เนี่ย ฉะนั้นเพิ่นจึงพาเฮ็ดในนี้ล่ะ ก็บ่ทิ่มข้อวัตรปฏิบัติ เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่ เป็นการจัดระเบียบ เป็นการดึงคนที่ยัง บ่ได้สัมมาทิฏฐิ เข้ามา เรียนรู้ด้วยอาศัยรูปแบบนี้ก่อน พื้นฐานก่อน ขอให้ฟังธรรมไป พิจารณาไป เข้าใจแล้วก็ เฮ็ดเท่านี้ละ แต่วันนี้มันเฮ็ดแบบบ่มีเฮาเฮ็ด สวดมนต์ก็สวดไป มันมีแต่มันมีเฮาสวดแล้วก็เสียไป เสียพอใจบ่พอใจไป พิจารณาไป เร็วช้า ม้วนบ่ม้วน ไหว้พระสวดมนต์ มีแต่จิตว่าง จิตว่าง กราบพระก็จิตว่าง เห็นบ่ครูบาอาจารย์สอน งงได้บางที กราบพระแนวใดจิตว่าง ก็บ่มีเฮากราบ บ่มีเฮาเฮ็ดหยัง มันสอนทุกขั้นตอนในการ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ตัวกินข้าวก็ยังมีเฮากินหั้นนะ ขี้ก็ยังมีเฮาขี้ นอนก็ยังมีเฮานอน เห็นบ่ ย่ำยับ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 นี่ก็ย่ำไปแหละแม่ กินข้าวก็ เบิ่งแล้วแม่ ก้อนขี้มันไหลออกจากหูขี้ก็ปูดปูดออก เห็นเป็นรูปเป็นนามตัว กลิ่นขี้หนังดมขี้เจ้าของมันเหม็นบ่ พิจารณาไปเลย เหม็นก็บ่มีเฮาเหม็น มันเป็นธรรมชาติ สิ่งปฏิกูลมันไหลออกมาจากร่างกายเฮาเนาะนี่เนาะ เพิ่นผัดว่าขี้สู่เหม็นกว่าขี้กู เถียงกันก็มีได้เห็นบอกคนสมัยก่อนเนาะมันเป็นขี้ หมอนึงไปขี้ข้างในหมอนึงขี้ข้างนอก ขี้บ่ได้ ขี้แล้วก็บ่ได้ถมแต่ขี้ไว้หมอขี้แล้วข้างนอกก็ย่างข้างในย่างมาเหยียบขี้ว่ากันนี้ เหยียบขี้หมอข้างนอกโอ้ย ขี้ผู้ใดอันนี้เหยียบขี้แล้วเหม็นได้วะ ขี้มึงบ่เหม็นบ่กันนี้บางอันนี้ก็ทางนี้ก็เถียงหมู่เดียวเถียง เหม็นอยู่แต่ขี้มึงเหม็นกว่าขี้กูนะเถียงกันได้บัดนี้เถียงขี้เหม็นขี้มึงก็เหม็นกว่าคือกันนั่นล่ะ แต่ขี้มึงเหม็นกว่าไปตีป้าเดี๋ยวที่หายเดี๋ยว นะเถียงกันย้อนขี้อันนี้ ขี้เหม็นขี้ มึงยังมีเหม็นกว่าขี้กูอีก อ๋อ เอา เหม็นคือกันนะขี้เนาะ และชีวิตมันหลง มันบ่ยึดพอในสิ่งที่มันบ่ถือใจยึดพอในที่สิ่งดีๆเลยปรุงแต่งขึ้นมาแล้วหายเดี๋ยว เจออย่างก็ได้ มันหลงใน สิ่งปรากฏเพราะมีตัวเฮาก่อนเห็นป่ะ เนี่ยความเป็นเฮาเนี่ย หลวงพ่อมันก็ย้ำเห็นบ่ มีแต่ชี้ให้เห็นถึงอริยสัจสี่ ทุกเหตุของทุกข์คือหยังเป็นหยังเฮาจังทุกข์ เนาะก็มันมีเฮามีเฮาแนวใดเนาะ ความเป็นเฮารู้สึกต่อสิ่งปรากฏนี่เดี๋ยวมันจะมีความพอใจบ่พอใจอยู่ ชอบมีชอบมีชังอยู่ เห็นบ่ มันต้องมีครูเห็นบ่ทวีบัญญัติ ต้องหาครู หาครู หาผัวหาเมีย ผู้บ่มีผัวมีเมียก็ครูคือกันนั่นล่ะอาจสิครูกับหมากับแมว แม้แต่มาบวชเป็นพระก็อาจสิครูกับ พระเหลืองเสียบพระเหลืองก็ได้เสียบการสวดมนต์ก็ได้นี่มันก็ครูกับการปฏิบัติก็ได้มีครูปฏิบัติเดี๋ยวก็ครูกับการเฮ็ดความดีว่ามีเฮา หนึ่งแล้วก็มีความดีหนึ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขเดี๋ยวก็คู่กัน นี่มันยังเป็นทวิบัญญัติมันยังมีกิเลสอยู่ ถ้าทำแท้บ่มี หนึ่งเป็นเอกธรรมเนี่ย นั่นเดียวมาสิมาพิจารณาจิตเจ้าของว่าอย่าไปเสพสิ่งใดเลย อย่าหลงในอารมณ์อย่าหลงในความคิด มันคิดไปนั่นแหละมัน ธรรมชาติเขาต้องคิดต้องทำงานไว้แต่ สิมีตัวตนว่ามันหลงในปรากฏการณ์นี่บ่ เห็นบ่ มันหลงไปหมดได้มันมาเป็นพระก็มาหลง ความเป็นพระมันได้เสพ ว่าเป็นพระเหลืองมีคนกราบไหว้ก็ว่าโอ้ยเจ้าคือบุญหลาย ดีแท้ในโบสถ์มันก็หลงว่าเจ้าของดี เจ้าของมีบุญ ยังมีตัวตนหลงอยู่ใน ธรรมชาติที่ว่าดีว่าบุญอยู่ หรือว่าไปนั่งสมาธิได้สมาธิ ก็ยังไปหลงว่า กูได้สมาธิเนี่ยก็ยังไปหลงมีครูอยู่นั่นเด้เห็นบ่ครูกับความสมาธิครูกับความว่าง ครูกับความสงบมันยังมีครูอยู่เห็นบ่ ใจนะใจมันยังครูกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็เกิดอารมณ์สุข เนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่ามันยังมี ความสุขกับหยังบ่มีตัวตนแล้ว มันแม้นอยู่ความว่างน่ะว่างจริงๆก็บ่มีเฮาว่างมันก็ว่างของมันธรรมชาติ ให้มาฝึกตั้งสติเรียนรู้ ปรากฏการณ์ที่มันว่างเนี่ย ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน บ่ได้แม้นว่างว่าบ่มีหยัง เนี่ย บ่แม้นว่าปล่อยวางแล้วบ่เฮ็ดหยังความว่าปล่อยวาง เฮ็ดไปแบบปล่อยวางเอาเฮ็ดนั่นใดน้อเฮ็ดไว้เฮ็ดไปแบบปล่อยวาง เฮ็ดไปแบบใจบ่ยึดนั่นเด้เฮ็ดบ่มีเฮาเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็รู้ดับรู้ดับนั่นเด้กระทบอย่างเย็นร้อนอ่อนแข็ง ในสิ่งต่างๆเคลื่อนไหว เฮาให้เฮาเรียนรู้เห็นบ่ ชีวิตคู่มือแต่ละคนมันก็มีกิจวัตร อันเก่าๆเดิมๆนั่นล่ะที่ตื่นมาก็ต้องเฮ็ดนั่นนั้นเฮ็ดนั่นนี้ก็ รู้มันแหละแม่นบ่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไป รู้ความคิด มันคิดไปแบบทำนองใด สุขหรือทุกข์เนี่ยโอ้มันยังมีกูอยู่เนาะยังมีทวีบัญญัติอยู่เนาะ หูซื่อๆเพิ่นว่าบ่แม่นว่ามีเฮาหูได้ เนี่ยมันมีอุบายต่างๆแต่มาสรุปว่า อย่ามีเฮาไปยุ่งกับอีหยังเลยธรรมชาติของใจมันแค่รู้แค่นั้น นะความพ้นทุกข์นะมันอยู่มองรู้มันบ่มีตัวตนมันหลงมาเสพหยังนะ เนี่ยแต่มันก็หูอยู่ว่ามัน เป็นแนวนี้เว้าไปได้ รู้จักมีแม้นว่าเว้าไม่ได้มีรู้จักแต่ว่าในใจมันก็ซื่อๆอยู่หั่นเด้ มันบ่มีความมันหลงในอารมณ์เรียกว่าดับอารมณ์ดับสัญญา ดับเวทนานั่นล่ะนี่ล่ะคือมันมีปัญญาแล้วมันก็ดับได้หมดล่ะ ดับก็คือ บ่แม่นว่ามีเข้าดับมันหูหั่นนะมันก็เลยดับไป หูว่าโอ้ยสุขก็บ่เที่ยงทุกข์ก็บ่เที่ยงบ่แม่นตัวตนเฮา แหมมันหูมันบ่หลงในอารมณ์ดับอารมณ์ดับ ความจำ สัญญาต่างๆจำได้บ่ได้มันก็เป็นธรรมชาติปกติอันนั้นแหละธรรมะ สิไปดับเนี่ยได้สิมีตัวตนมาดับหยัง เนี่ย มันเป็นธรรมชาติเห็นบ่ แม้แต่กิเลสมันก็เป็นธรรมชาติมันก็คือธรรมะ มันเพิ่นว่าบุญบาปมันก็คือธรรมะ กุศลอกุศล กุศลธรรมะอกุศลธรรมะ กุศลก็เป็นธรรมอกุศลก็เป็นธรรมะอัพยากตาธรรมะก็ อัพยาก็เป็นกลางๆบ่บาปบ่บุญก็เป็นธรรมะ เนี่ยส่วนงานศพมีกุศลากุศลแปลว่ากุศลความดีความฉลาด ก็เป็นธรรมะ บาปกุศล เมื่อผู้ตายไปก็ได้ บาปได้บุญไปนี่แหละ ติดตามไป บ่บาปบ่บุญ ทำเป็นกลางๆ ทุกอย่างมันก็เกิดแต่เหตุที่สินำไปเหตุปัจจโย อารมณปัจจโยเหตุ ทุกอย่างเกิดแต่เหตุเป็นปัจจัย ทุกอย่างเกิดจากอารมณ์ อุปนิสัยปัจจโยเกิดจากอุปนิสัยสะสมไปนิสัยเจ้าของสะสมแนวใด เนี่ย มันก็มีเหตุนำ ตัวนี้แหละทั้งหมดเหตุนี่แหละ สร้างเหตุแนวใดกับผลออกมาแนวนั้น ความเห็นผิดกันเหตุนำไปสู่ความทุกข์ ความเห็นถูกก็นำไปสู่ความ รู้ดับ ความรู้ดับ ก็บ่ทุกข์แหละ มันมีปัญญาในทางธรรมมันก็ทุกข์แต่มี อย่างในโลกอ่ะมันแค่สังขารซื่อๆโลก มาเข้าใจธรรมแท้คือกายใจเฮาแล้วก็มันก็ จบเท่านั้นแหละ ไปเรียนรู้ธรรมะก็เรียนรู้ในกายในใจเนี่ยแหละรู้กายใจเจ้าของมันก็รู้รอบโลกรู้หมด คน ที่เขาทุกข์ย้อนอย่างเขา ฆ่าตัวตายย้อนอย่าง เขาแย่งกันเป็นย้อนอย่างกิเลส ความเยอะได้เยอะมี บ่รู้จัก ซอยเหลือสงเคราะห์ปล่อยวางกัน มีหลายก็แบ่งผู้บ่มีสงเคราะห์ศึกษาธรรมะกันเนี่ยโอ้เมื่อร่มเย็นแหละมีศีลมีธรรม มีอยู่ด้วยกัน ด้วยไฟเผากันอยู่เผาเจ้าของแล้วก็ไปเผาผู้อื่น ไอ้ราคะตัณหาโทสะ เผาจิตเผาใจเจ้าของให้เล่าร้อน ย้อนด้วยความจะได้จะมีจะได้เสพกามจะได้หลง อันหลงนี้ ได้มาเสพแค่สัวข่าว นี่แหละทำกรรมไป คนบ่รู้จักเส้นทางการ เจริญสติ สมาธิปัญญา การเรียนรู้ใจ ธรรมชาติของจิตธรรมชาติของใจมันมีได้เป็นสุขเป็นทุกข์เฮาไปหลงในความคิด หลงในการปรุงแต่งแล้วก็ว่ามีเฮาคิดเฮาปรุงมันก็ไปหลงมันคิดคิดหยังก็โอ้ยทุกข์ไปทุกข์ไปนำความคิด มีความสุขก็เคิดไปนำความสุขว่ามีเฮาอีหลีสุข จักอยู่ไสสุข จักอยู่ไสทุกข์ มันอยู่หม้องใดเดี๋ยวนี้ ชี้ให้เบิ่งดู <laughs> หม้องใดสุขนะ มีแต่ สุขนั่นแหล้วเนาะเอาเผาอันนี้เผาศพเผาศพมันก็สุขนะสุขไหมอันนี้ <laughs> เนี่ยมีแต่ทุกข์บีบคั้นให้ศึกษาอยู่ นั่นแหละเขาก็มีมุมมองที่ เกิดสัมมาทิฏฐิมันก็เห็นแต่ธรรมะ เนี่ย เพราะอาศัยกันเอาข้อมูลนะมาย้ำย้ำย้ำให้เราคิดแบบนี้คิดแบบนี้ คิดแบบธรรมะเด้อ คิดแม่แบบนี้เด้อ เมชี่คิดแบบนี้เด้อไม่ออก บ่ยอมคิดบ่ยอมคิดเจ้าก็ทุกข์ คิดแบบนี้ตัวกูมันก็ทุกข์ คิดแบบธรรมะมันก็สบายแหละโอ้พุทธเจ้า บอกคือว่าบ่มีตัวเฮาตัวกูสักแต่ว่าสักแต่ว่า อันนี้มันมีสักแต่ว่าแล้วมึงว่ากูบอกว่ากูต้องว่ามึงคืน ไม่ได้เห็นว่าเป็น สักแต่ว่าเอา ยึดเอาหลงเอา เขาไม่ได้ว่าเขาเป็น อีหยังเลยสิ่งต่างๆเห็นบ่ ผมขนเล็บฟันหนังกายร่างกายเนี่ยก็มันไม่ได้หูตัวว่ามัน เป็นมีเจ้าของมันเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งเขาไม่ได้บอก เขามายึดอีก เขาอยู่ซื่อๆเขาร่างกายกินเข้าไปก็ขี้อ้อก็ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาก็ตายไปธรรมชาติ มันจะไปยึดไปหลงอยู่ กูสวยกูหล่อกูดีกูเด่นกูมียศถาบรรดาศักดิ์อำนาจใหญ่ตัว นี่แหละบ่เข้าใจธรรมชาติเรื่องนี้แหละ ว่าโอ้มันความรู้แบบนี้มันมีแม้นว่า เป็นมนุษย์แล้วเกิดมาแล้วมันสิมาเรียนรู้ธรรมะได้เข้าใจได้ขันธ์ห้ารูปนาม อี อย่างหนึ่งก็บ่มีไผมาบอกแม้สิมีพุทธศาสนาเกิดขึ้นก็ บางช่วงก็ไม่ได้รู้เรื่องเห็นบ่ ไม่จังว่า พยายามพิจารณาให้มันเข้าใจมันสิอยู่แบบสบายหูจักธรรมะแหละบ่วุ่นวายกับไผ มันสิตัวคนเดียวกายเดียวจิตเดียวนะ บ่มีเพื่อ ไปน้ำเฮาดอกตายไปนั่นเจ้าของไปผู้เดียวแหละสิอะไรเอาว่อนผู้ใด สิเงืดผู้ใดเดี๋ยวนี้ สิไปเงือดไปง้อเพื่อ มันเป็นความคิด <laughs> เห็นอยู่บ่ความคิดนะ มันมีกูนะเห็นอยู่บ่ โอ้ธรรมะมันต้องเด็ดเดี่ยว ทำเดี่ยว กูคนเดียวนะ คิดเดียวนี่แหละเดียวเดียวนี่ก็ไม่มีกู นะเดียวนี่ก็ได้ มันก็เป็นของมันไม่ใช่ของกูอีได้ <laughs> เนี่ยเข้าใจกันโอ้ จังเบ้าเพิ่นจังจะถ่ายทอดสิ่งที่มัน หมดทุกข์ได้เนี่ยแหละครูบาอาจารย์มันก็ถ่ายทอดมาด้วยความเมตตาเนี่ยแหละ ชี้แจงแสลงไขทุกแง่ทุกมุมหลวงพ่อเพิ่นอธิบายละเอียด แสดงให้เห็นถึงอาการของกิเลสที่มันเข้าไปเสพสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็ทางพ้นทุกข์ก็คือมาเบิ่งเจ้าของ ฟังเทศกันเดียวเข้าใจจบ ปฏิบัติไปแล้วบัดนี้ นี่ฟังมาเท่าแรกก็ยังมีเข้าใจอยู่ ยังมีหูตัวอยู่ว่ากูเป็นนั่นไดนอ ยังไปด่ายังไปนินทาผู้นั้นผู้นี้อยู่ยังมีความหลงอยู่ในอารมณ์อยู่ นี่แหละบ่ฮู้เหตุมันนี่แหละ เหตุทุกข์คือมีเราหมดทุกข์ก็หมดเรา มีเฮามันก็มีกิเลสตัณหาขึ้นมาเดี๋ยวมันแฝงเข้ามาโลดเนี่ยมันมาโลดแล้ว ถ้ามีกูขึ้นมากิเลสมันก็ ดีใจโลดแล้ว มันก็กระซิบข้างหูแล้วแหละเอามันแม่ เอาหยังเอาความสุขมันก็เอา ความบ่ทุกข์มันก็เอาคือกันเอาความบ่ทุกข์หั่นละ มันขึ้นไปเสพความบ่ทุกข์มันก็เอาคือกันได้ คือบ่พอใจนั่นแหละมันก็เอาความบ่พอใจนั่นเด้ ก็เลยเป็นทุกข์มันบ่มักเนี่ยเอาคือกันได้หั่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่เอาทุกข์เพิ่นสิเอาแต่สุข ความบ่สมอยากความสมอยาก นี่แหละมันมีตัวตน เอาอาตมาให้ฟังส่ำนี้ล่ะเอาสาธุ